สบายดีสบายดีทุกคนเด้อมือน,นี้เฮาก็มาสวรรค์นเนาะมาเบิง่งเฮินอายหักจากต่างประเทศเพื่นเธอฝากเงินมาเธออันนั้นไปเย็นเบิง่งเฮินเพื่นเนาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็มาหอดสวรรค์แล้วพี่น้องเออ้ยหมดฮอนเลยสองสาวไปดิล่างกันนะ เห็นทางหน้าแขมท่านโคตรวา้ากแล้วก็ค่อยไปกับเห็นธงแหงเลยเด๊ะนี่ยห,หละฮะไ,ไปทั้งพี่ โอ้จะสาวโอเค่อเด้วเดยอแม่แบแม่เลนเพื่อนเราจะแบบตนนี้มาหอดแทะทางเพื่อนเพราะมันใส่ถามอันผู้ใหญ่ทางคนที่น่าดลงมาทางลุ่มอีกกต่ลังนี้ก็น่าจะแม่ ไปทางไปทางเฮิอนอายเพิ่นกันทาม่มีทางเลยแม่จะมาถ่ายแล้วก็ล่งไปทุ่นทางงแหมนะพี่เนาเพราะว่าเฮิอนอายเป็นคือท้อเแหมทางไปครคอนกรีตพี่เ้องเอ้ย อ,อเออเกิบจะหัดส้นบอไหมงั้นขอเคีเราา่รแบบนี้หัดส้นงามไล้คนขาวสึง้ง พ่นอืบแล้วห้าวมาได้พี่น้องพ่นอืบแล้วโง่นีโง่ทั้งเลยห้าวมาได้เงินเ่อเหับวันนี้กดว,บบาวางกดใหญ่งงเอเอห้ามในกระดานี่ ร้างเขาเข่าแม่ไหมลมอยู่วเด้ในน้ำอยู่แล้วลมอยู่ว่าม่แล้วบ้างไหมให้คอแเสรตด้ว้โถ่ข้างว่เข้ามาทางหวังเลยทางข้างน ทางนี้เห็นภาพไหมใหญ่นะาลกำลังกำลังไปหลอกทงหลังเนาะอันนอันนี้เ่ทางาง่าบแป้งงามน่างอะ cái thứ gần tròn vừa lên Tên tổ sẽ đủ <laughs> à, Mình khen <nhắc> đẹp <cười> <cười> <Ôi>. <cười> <cười> Đó <hợp> là. <cười> Hôn <cười> อ้อนเด็พี่น้องกันมาตอนแด็ดมาควายโพดวันนี้นะนี่ทางล่างมันป็นท่านสมมติเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะทางล่างมันบราเห็นเทินเพราะว่ามันมีตะกุกไม้เอาไปดอนนั้นคุณได้เห็นเทินไหค่ะตอนนี้กะมาทางล่างแล้วนะตอนนั้นอยู่บนกระทานตอนนี้มาทางนี้มาทางนี้แห่งเห็นคักคอยเห็นท่างงเหมเทาะ ตอนนี้เขากระจเมือลยมาเบิ Or, right ่งเฮอนไทยเฮอร์นะคนเบิ่งเขามาลวบอเฮามากนายทายกูเธอกู้เธอเมาป๊ตอนนี้สัเากระจออกไปเลยข้าวเท้งก็ยังไม่กินได้มนะใหม่มด้ยากำลังออกแดดมาก กลางเถอหน้าเลยซุ้มหรือดินนี่ก่ะนี่และพี่น้องเฮินเพิ่นกะไง่นี่กำลังสิอ๋อเนาะหลอดขังไปได้พี่น้องเอ้ยโอ้ไม่นธรรมดาเลยนี่ยังลมนี่หลังเอ่ะแม้ นี่แต่พูดหลอดกับห<ฮ>ูห <laughs> ลอดปูป่ะอ้อแล้วคอสิงน,นี่หงเหีนยมทังหลังจนนี้นนยเยนลา มาว้าวแวาไปทางคนที้องพามํามาาอ่อน้องลัข้อกาตอนน้มาดงเพิมเน้นยา,างมาทเพิ่เพราะว่าใช่ไม่เห็นแล้วได้มาแล้วอ๋อ เนี่ยอยู่นี่แลบนะคะมงกดูมันโอเน้นะเปิดอยู่ด้งามปะนะงามนะอยู่ด้นะคะมางเอออันี้ยับอยู่ล้มางนาเฮินนี่ทาเนาเฮินแต่อ่ดชือกระแจมาแล้วนี่น้อยมาแล้วเรามยู่ เพลงผมมีเด้กเขาไม่ท้ององทอตอนนี้จะเข้ากับสามคนกับซิเมอร์แล้วเนาะมากับหน้าสาวซาตูแล้วกับแม่น้ำแม่ของแฟบซี่เองเนาะตอนนี้ท่าที่ท่าคอนฟิสท่ามาเฮือเรากับพอดีเลยสะดวกแหง Mẹ. À, ừ. à, bằng này mà nó mẹ không phải đưa ra ยางมาข้าวเด็กอะเห็นทางใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่าทางนั้นเป็นทางเข้าไปแล้วก็ใกลเฮิรนแล้วเลยฮ้อนฮอนตอนนี้ก็เข้ากำลังซีม่อแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วมาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนะาะใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตา,ามใหเป๊ปซี่เด้อ้อบคุซี่ระมาณนีเแล้วเนาะมา่ายเฮิร์นเถอะอาย่นเบิ่งบ๊ายบาย